ในโลกนี้เต็มไปด้วยความทุกข์นะเพราะว่าเราแต่ละคนนั้นสแสวงหาความทุกข์มาใส่ตัวเองอย่างเราอยากเกิดเมื่อเกิดแล้วสิ่งที่ตามมานะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายใครๆก็อยากเกิดเวลาถึงวันเกิดทีก็ฉลองกันที่จริงมันคือจุดตั้งต้น ของความทุกข์ทั้งหลายนะเนี่ยเราไม่เข้าใจนะเราก็จะไปอยากได้สิ่งนี้ไม่อยากได้สิ่งนี้อยากเกิดแต่ไม่อยากตายนะนี่ถ้าเราเข้าใจความจริงนะมันเกิดขึ้นมาก็ต้องตายไปสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นตั้งอยู่ชั่วขณะนะชั่วคราวแล้วก็ดับทรไมชติเป็นอย่างนั้น ถ้าเราไม่เข้าใจความจริงเราก็จะดิ้นรนสแสวงหาสิ่งที่ชอบใจดิ้นรนหนีสิ่งที่ไม่ชอบใจใดิ้นไปเรื่อยๆไม่รู้จักจบจักสิ้นดิ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งทุกข์นะกระทั่งอยากปฏิบัติยังผิดเลยอยากปฏิบัติทำอยา่างดีอยากสุขอยากสงบเลยนะ เราพยายามมาอบรมจิตใจนะเรามีศีลเพื่อเป็นพื้นฐานให้จิตใจมีสมาธิเรามีสมาธิเพื่อเป็นพื้นฐานนะให้เป็นกำลังให้จิตมีความสามารถที่จะเจริญปัญญางั้นสิ่งที่เราทำนั่นก็คือเรื่องของศีลเรื่องของสมาธิเรื่องของปัญญาน,นั้นนีง ปัญญาคือความรู้ถูกความเข้าใจถูกสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับถ้าจิตมันยอมรับตรงนี้ได้มันจะไม่หลงยินดีกับความเกิดหรือการได้สิ่งนั้นสิ่งนี้มามันจะไม่ยินร้ายกับความตายหรือการสูญเสียสิ่งนั้นสิ่งนี้จิตใจมันจะเป็นกลางเพราะฉะนั้นพอรู้ ตามความเป็นจริงนะก็จะคลายออกจากโลกโลกนี้มีแต่ของที่เกิดแล้วก็ดับไม่เห็นจะน่าประทับใจตรงไหนเลยดิ้นรนแย่งชิงมาแทบเป็นแทบตายนะสุดท้ายก็สูญเสียไปมีแล้วก็ไม่มี